สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามเพจนะคะด้วยเว็บไซต์ KM-social นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า KM Social ตามนี้ได้เลยนะเมื่อพิมพ์มาแล้วนะคะ ก็เลือกลิงก์แรกไปเลยนะสำหรับใครนะคะที่ พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอก็สามารถที่จะจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราจะลิงก์ไว้ให้แล้วนะแต่ถ้าเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะและถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ มาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลอะไรก็ได้นะคะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอนะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย หรือถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีบัญชีอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ ก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามเพจนะ ก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ หาเป็นผู้ติดตามเพจได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกบริการที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์หน้าเพจของเรานะคะ นำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาแค่ 50 ก็พอนะ เวลาเฉลี่ยของเราก็ค่อนข้างนานอยู่นะคะ แต่ความจริงอาจจะไม่นานก็ได้นะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 4 บาทนะ จากนั้นให้กดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้มาให้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นลงมานะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยนะคะ เรามาดูที่บริการการเติมเงินก่อนอันดับแรกนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเติมเงินยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code นะคะ สามารถที่จะสแกนได้ทุกธนาคารเลย เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ รับโบนัส 5% นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 1 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนตรงนี้ได้เลยนะส่วนอีกหนึ่งช่องทางก็คือคริปโตเคอเรนซีนะคะสำหรับใครที่ใช้เหรียญบิตคอยน์นะคะ ในสกุลนี้นะ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะ เติมขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ รับโบนัสเพิ่มทันที 5% เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่นี่เลย บริการทั้งหมดของทางเว็บนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลายเลย ทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram Telegram Twitter นะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลื่อนลงมาดูได้เลยนะคะ แล้วก็สร้างคลิกคำว่าดู แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากจะเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็สามารถที่จะมาเช็คได้ตรงนี้เหมือนกันนะ จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างนะคะ ก็จะมีแจ้งให้หมดเลยนะคะ แล้วก็สถานะก็จะแจ้งให้นะคะ ถ้าเกิดมีออเดอร์ไหนที่ถูกยกเลิกนะคะ ก็จะมีการ refund คืนเงิน สามารถเช็คคำว่า refund ตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ก็คือออเดอร์ที่เราถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการ refund คืนเงินให้เราแล้วนะ สำหรับใครที่อยากติดต่อแอดมินนะคะ ก็ให้มาตรงนี้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อแอดมินนะ เป็นช่องทางการส่งตั๋วเท่านั้นนะคะ นี่เลือกหมวดหมู่ที่ตัวเองมีปัญหานะคะ แล้วก็เลือกแจ้งปัญหาได้เลย จากนั้นก็พิมพ์ข้อความเล็กน้อยนะ แล้วก็ส่งตั๋วได้เลยนะคะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ต่อมาที่การแนะนำเพื่อนนะคะ หรือเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนนะคะ ได้มีการสมัครเข้ามาใช้งาน โดยการเติมเงินเข้ามาลองใช้เว็บไซต์นะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 3%นะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social นะคะ ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะเดี๋ยวเราขอลองกลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้ผู้ติดตามของเพจเรามีเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะมีแค่1คนนะขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะ ยอดผู้ติดตามเพจของเรายังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็เพิ่มมาแล้ว 15 คนนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอให้ถึงครบเวลาที่มันกำหนดนะคะ หรืออาจจะรอให้มากกว่านี้นะคะ ก็ยอดผู้ติดตามเราก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เราต้องการนะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะผู้ผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ